โอ้สวัสดีครับท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันครับกับ 30mm ครับโดยวันนี้ครับเราพบกันกับนี่เลยครับ Extended Armament Vehicle Dog Mecha นั่นเองนะครับผม นี่คือ EXA Vehicle รุ่นใหม่ล่าสุดครับ อยู่ในรูปแบบของน้องหมานั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆครับ เนื่องจากปกติแล้วครับ EXA Vehicle เนี่ยจะเป็นเรื่องของเครื่องบินรถถังเรือดำน้ำมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ในรอบนี้ครับเป็นเครื่องจักรรูปแบบสัตว์ แล้วก็เป็นเรื่องของที่เป็นน้องหมาดินจาด้วย ซึ่งน้องหมาดินจาตัวนี้ครับจะเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ Review เลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับสำหรับกล่องครับผมนี่เลยครับ Extended Armament Vehicle นะครับ Dog Mecha Version นะครับ เป็นน้องหมาดินจาครับ มีดาบติดตัวมีหางนะครับ สามารถแยกร่างประกอบร่างได้เหมือนคนอื่นเขาต่อครับว่าตัวนี้เนี่ยครับค่อนข้างที่จะมีลูกเล่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเป็นเรื่องแบบนี้เนอะซึ่งข้างๆก็เขาจะว่ามีจุดขยับตรงไหนบ้างนะครับผมสามารถเล่นได้บ้างรวมถึงตรงหางครับจะเป็นในส่วนของเส้นลวดนะเพราะงั้นสามารถขยับได้อย่างอิสระนะครับผมแล้วก็เนี่ยนะครับว่าสามารถนำไปรวมร่างกับหุ่นตัวต่างๆ ได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็จุดนี้เลยครับเราสามารถนำชุดเกราะที่เหลือครับมาประกอบร่างกับน้องหมาให้อัปเกรดฟอร์มได้ยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะงั้นกล่องนี้ต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างจะมีลูกเล่นที่น่าสนใจมากๆนะครับโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับของข้างในครับผมให้มาทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับผมก็คือตัวของน้องหมานั่นเองนะครับซึ่ง ต้องบอกเลยครับว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่ดูจะน่าสนใจมากครับเป็นเหมือนกับหมาเครื่องจักรจักรกลนะครับแต่ว่าก็แฝงไว้ด้วยความที่รู้สึกแบบเป็นน้องหมาดินจาที่แบบจะคาบดาบช่วยดินจาในการต่อสู้ในรูปแบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบดีไซน์ของเขามากเลยนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งตัวนี้ครับมีสติกเกอร์1จุดคือในส่วนของตัวสีเขียวตรงหน้านี้นั่นเองนะครับผมนอกนั้นไม่มีสติกเกอร์แต่อย่างใดครับเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคทีนี้เรื่องของจุดขยับก่อนแล้วกันนะครับน้องหมาครับเป็นตัวที่ถือว่าจุดขยับเนี่ยดีไม่แพ้ตัวหุ่นเลยเนะอย่างแรกครับส่วนหัวครับสามารถขยับได้เต็มที่นะครับผมหันซ้ายหันขวาได้ถอดออกมาได้นะครับ แบบนี้เนอะส่วนขาหน้าครับสามารถขยับหมุนได้นะครับผมเตะข้างหน้าเตะข้างหลังได้ สามารถขยับเท้าได้1ข้อนะครับผมไปหน้าไปหลังดาบครับสามารถขยับได้ สามารถถอดออกมาแล้วก็สามารถนำให้มา เก็บที่ปากแบบนี้ใช้ไปแบบกำลังแบบวิ่งเข้าไปฟันแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนขาหลังครับสามารถขยับได้เต็มที่เหมือนกันนะครับผมไม่มีจุดบอดเตียงได้ดาบสามารถขยับได้เช่นกันครับแล้วก็หางนะครับตรงนี้อย่างที่บอกไปครับเป็นลวดนะเพราะงั้นสามารถขยับได้แบบเต็มที่นะครับผมเอาที่อยากได้เลยนะครับเป็นในรูปแบบนี้เนะเพราะงั้นต้องบอกเลยครับว่า น้องหมาตัวนี้ครับเป็นหมาที่ผมต้องบอกเลยครับว่าจุดขยับเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ น่าสนใจมากๆนะครับผมแล้วก็ดูลูกเล่นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าสามารถประกอบร่างในรูปแบบต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะขึ้นอยู่กับจินตนาการของคนในรูปแบบนี้นะครับผมเป็นรูปแบบนี้นะแค่ทีนี้เรื่องมาดูเรื่องของสเปคน้องหมากันดีกว่านะครับต้องบอกเลยครับว่าน้องหมาเป็น EXA Vehicle ที่ค่อนข้างที่จะโกงระดับหนึ่งเลยนะครับเนื่องจากอย่างแรกครับน้องหมาเนี่ยอยู่กับฝ่าย Maxion ก็คือฝ่ายที่3เนอะซึ่งแน่นอนครับว่าอะไรที่ออกมาจากฝ่ายที่ 3 ตอนนี้เนี่ยโกงสุดๆ ทุกตัวเลยนะครับ และน้องหมาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ โดยความสามารถของน้องหมาครับคือเป็นหุ่นรบที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงในสนามรบครับ แล้วก็ เนื่องจากน้องหมาเนี่ยมีสี่ขาเนอะทำให้การเคลื่อนที่ครับสามารถเดินไปได้ทุกพื้นผิวนะครับนั่นคือเป็นภูเขาสามารถปีนได้พื้นที่ขรุขระสามารถเดินได้ รวมถึงยังสามารถกระโจนใส่อีกฝ่ายได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เครื่องจักรปกติไม่สามารถทำได้ครับทำให้น้องหมาเนี่ยตอบเลยครับว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆด้วยนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งคือน้องหมาครับต่างจาก exa Vehicle ตัวอื่นคือ EXA Vehicle ลำอื่นเนี่ยครับเป็นลำที่เดินใช้คำว่าอะไรดี ทำงานแบบอัตโนมัติเนอะแต่ว่าน้องหมาครับสามารถเดินทำงานได้ทั้งแบบอัตโนมัติ แล้วก็สามารถรับคำสั่งจากหุ่นยนต์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะงั้นการทำงานคู่กับหุ่นนะครับ เช่นสปินาติโอตัวนี้ก็สามารถไปได้ด้วยกันอย่างง่ายดายนะครับผมเนื่องจากว่า 2 คนนี้ครับสามารถสื่อสารด้วยกันได้นั่นเองครับผมแต่ว่าเป็นหุ่นรบที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับโอเคเพราะงั้นถัดไปเนี่ยเราหยิบสปินาติโอมาแล้วเรานำ2ตัวนี้ครับมารวมร่างแบบพื้นฐานกันก่อนดีกว่านะครับซึ่งการรวมร่างพื้นฐานคือการแยกส่วนน้องหมาเนี่ยไปติดตั้งให้กับตัวสปินาติโอนะครับโอเคอย่างแรกสุดก็เราดึงดาบออกก่อนนะครับดาบวันนี้ผมถือว่าเป็น option เสริมนะจะดึงออกหรือไม่ดึงออกก็ได้นะครับแต่ผมชอบดึงออกนะในรูปแบบนี้นะครับโอเค ชึบ ชึบทีนี้ครับสิ่งที่เป็น part ของน้องหมาที่ดึงออกมาได้นะครับมีทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันครับอย่างแรกสุดครับเราดึงตรงนี้ออกนะครับผมส่วนนี้เขาจะเป็นส่วนของ booster นะครับแล้วก็ดึงตรงข้างๆตรงนี้ออกครับตรงแกนน้องหมาเนี่ยชึบ ออก2ฝั่งนะครับส่วนนี้จะกลายเป็นส่วนของขาน้องหมาขาใหม่ของหุ่นเรานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นขาทั้งแท่งเลยนะครับส่วนน้องหมาที่เหลือครับแน่นอนว่าสามารถเอาไปประกอบร่างได้เช่นกันแต่วันนี้เนี่ยผมจะไม่ประกอบร่างนะผมจะประกอบร่างแบบพื้นฐานก่อนนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือหัวน้องหมาครับสามารถดึงออกมาเพื่อนำไปติดตั้งเป็นหัวหุ่นแทนในรูปแบบนี้ได้เช่นกันนะครับโอเคเพราะงั้นน้องหมาครับถอดเกราะเรียบร้อยก็จะตัวกลางๆแบบนี้แหละแล้วก็วางไว้นะครับทีนี้มาดูที่ตัวหุ่นกันดีกว่านะครับผมอย่างแรกสุดครับตัวหุ่นเลยสิ่งที่เราทำครับคือถอดขาออกนะครับชึบ แบบนี้ซึ่งการถอดตัวนี้นะครับก็คือถอดให้เป็นจุกแบบนี้ออกมาเลยนะครับแล้วก็ส่วนขาทำอะไรดึงเท้าออกนะครับผม ชึบส่วน2 part นี้เราจะเก็บไปนะครับจากนั้น part ขาตัวนี้ครับกางออกมานะครับผมแล้วก็สามารถประกบเข้าไปได้เลยชึบ แบบนี้ โดยที่ part นี้ครับถ้าเกิดจะเห็นเนี่ยการทำงานของมันเนี่ยก็จะแบบกับขาปกติเลยคือมีรูให้เสียบ part มีรูเสียบขามีจุดๆต่างๆให้เสียบพร้อมนะครับผมเพราะงั้นขานี้เนี่ยก็ยังสามารถนำไปเล่นกับ part อื่นได้อีกเช่นกันนะครับผมใส่ไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับผมประกบชึบแบบนี้กางขาออกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ครับผม โอเคเท่านี้การติดขาใหม่ของหุ่นเนี่ยก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเห็นว่าเป็นขาที่ค่อนข้างดูเป็น mechanic แล้วก็ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับทีนี้ถามว่าเราเล่นอะไรกับขาได้อีกครับถ้าเกิดเราตามไปต่อเลยดาบตรงนี้ครับสามารถนำมาใส่ที่เข่าได้ทั้งสองฝั่งนะครับเพราะงั้นหุ่นของเราเนี่ยก็จะมีท่าโจมตีเป็นท่าเตะด้วยดาบเพิ่มในรูปแบบนี้ครับหรือเรานำดาบอันนี้ครับมาใส่เพิ่มที่รูตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผมก็จะเห็นว่าเป็นหุ่นของเราเนี่ยก็จะเป็นการที่มีดาบติดที่เท้าเพิ่มขึ้นนะครับจะในเรื่องของท่าเตะที่เป็นดาบเป็นหลักในรูปแบบนี้นะครับผมอย่างนี้นะทีนี้ part ถัดไปครับเป็น part ที่น่าสนใจมากคือในส่วนของ part ที่เป็น booster นะครับ booster ครับประกบเข้าไปข้างหลังแบบนี้ได้เลยนะครับปกติเนี่ยจะดูเหมือนกับไม่มีอะไรมานะครับแต่ว่าความลับของ booster อันนี้ก็คือ รูตรงนี้นะครับ ซึ่งกล้องไม่ยอมโฟกัสสักทีรูตรงนี้นะครับถามว่ารูตรงนี้ทำอะไรได้ครับ เราสามารถนำแขนของ Examax ตัวอื่นนะครับว่าไม่ใช่ Examax สิไอ้ Examax ถูกแล้วครับ ของหุ่นตัวอื่นในซีรีส์นะครับ มาติดตั้งเข้าไปได้นะครับทำให้หุ่นของเราครับมีทั้งหมด 4 แขนด้วยกันในรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่ามันจะเป็นอะไรที่เราสามารถโมหุ่นของเราได้อีกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับแน่นอนครับว่าแขน4แขนนี้ครับเราก็สามารถติดอาวุธให้ได้อย่างเต็มที่นะครับพูดง่ายๆคือมันกลายเป็นกันดั้มกูชิออนไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ mechanic เนอะคือสามารถติดอาวุธทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันหรือมากกว่านั้นนะครับผมในรูปแบบนี้เนอะซึ่งนะครับว่าแขนทั้งหมด 4 อีก 2 ข้างขนานตรงนี้ครับก็เป็นแขนที่สามารถขยับได้อย่างอิสระนะครับจะเห็นว่าไม่ได้มีจอยที่แบบติดขัดแต่อย่างไรครับสามารถขึ้นลงซ้ายขวาแบบนี้ได้เต็มที่นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบมากๆเลยครับกับการที่ว่าติดแขนเพิ่มแบบนี้ครับแต่เราก็สามารถขยับแขนต่างๆเนี่ยได้แบบเต็มที่นะครับผมเพราะงั้นต้องถือครับว่ามันคือแขนที่เพิ่มเข้ามาแบบเต็มๆนะครับไม่ใช่เป็นเหมือนกับ mechanic ที่มีแขนติดเฉยๆแต่ขยับไม่ได้เช่นกันนะครับส่วนแน่นอนครับว่าน้องหมาของเราครับ ต่อให้มีการถอดชิ้นส่วนหมดแล้วเนี่ยน้องหมาของเราก็ยังสามารถเป็นน้องหมาอยู่ได้เหมือนเดิมครับแค่ว่ามันจะกางขึ้นหน่อยเนอะหรือสามารถนำน้องหมาตัวนี้ครับไปพัฒนาเป็นติดเป็น part อื่นก็ได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดใครมีไอเดียมากพอเนอะแต่ต้องบอกเลยครับว่า part ของน้องหมาครับเป็น part ที่ผมค่อนข้างสนใจมากๆนะครับเนื่องจากว่าขาใหม่นะครับขาใหม่เป็นขาที่เท่มากรวมถึงขาใหม่ครับมีรูค่อนข้างเยอะมากเนอะเพราะงั้นเนี่ยเราสามารถโมขาของเราครับให้กลายเป็นขาตัวอื่นได้แน่นอนผมเชื่อแบบนั้นนะแล้วก็ booster ใหม่ตัวนี้ครับจะเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่ part ที่เป็น part ติดรูแขนเฉยๆครับมันจะมี booster ติดข้างหลังมี part ข้างล่างอีกครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดใครมี part มากพอจินตนาการมากพอครับเราสามารถนำของอื่นครับมาติดตั้งเข้าไปเพิ่มได้ที่หุ่นของเราเนี่ย booster เนี่ยครับมันเท่ขึ้นไปอีกก็ได้เช่นกันนะครับผมอาจจะมีคนติดเป็น 6 แขนได้หรือ 8 แขนได้ก็ได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดอยากทำกันเนอะเป็นในรูปแบบนี้นะครับโอเคครับต้องบอกครับว่า นี่คือสิ่งที่ผมสนใจมากของ30mmครับก็คือน้องหมานะครับน้องหมาเนี่ยเป็นตัวที่ตอนแรกผมไม่คิดว่าลูกเล่นจะเยอะนะครับแต่พอได้ต่อจริงนะครับน้องหมาต่อไม่ยากเลยครับต่อง่ายมากแต่ลูกเล่นน้องหมาครับเยอะมากเนื่องจากว่าตัวน้องหมาเองเนี่ยก็เป็นตัวโมเดลอยู่แล้วซึ่งมีจุดขยับต่างๆมีรูปต่างๆที่บอกครับว่าครบถ้วนพอจะเป็น stand alone ได้เลยครับแต่ทีนี้ครับถามว่าน้องหมาทำได้ต่อครับน้องหมาเนี่ยครับตอนจากหุ่นยานเสริมตัวนี้คือยานเสริมตัวอื่นนี่ครับเวลาถอดชิ้นส่วนออกมาปุ๊บก็คือกลายเป็นชิ้นส่วนเสริมไปเลยเป็นหุ่นแต่อย่างใดแต่น้องหมาครับขนาดเราถอดชิ้นส่วนเสริมมาหมดทั้งตัวแล้วเนี่ยยังเป็นหมาอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าตัวนี้จริงๆเราก็สามารถนำไปประกอบร่างต่อได้อีกนะครับถ้าเกิดใครอยากทำรวมถึง part ที่มากับน้องหมาครับมันเป็น part ที่ผมให้ความสนใจสูงมากเนื่องจากว่า ส่วนขาครับเป็นส่วนขาที่เราสามารถเล่นต่อได้แต่ที่ผมต้องบอกว่าผมชอบที่สุดเลยคือตัวของตัว booster ตรงนี้ครับ booster ตรงนี้เป็น booster ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกิดใครโมเก่งๆครับสามารถนำไปเล่นอีกไกลมากๆเลยนะครับเนื่องจากจะเห็นว่ามี part เสริมนี้ได้เยอะมีแขนติดนู่นนี่ตั้งเยอะนะครับผมคิดว่า น้องหมาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวที่น่าจะขายดีแน่นอนนะครับผมแล้วก็อีกไม่นานน่าจะขาดตลาดนะครับหรือดีไม่ดี ตอนนี้เนี่ยน่าจะขาดตลาดไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับผมอ่ะโอเคครับแล้วก็วิดีโอประจำวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้ครับกับ 30mm Extended Armament Vehicle Dog Mecha นะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ลูกเล่นเนี่ยครับน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นมากๆครับต่อไม่ยากต่อง่ายราคาไม่แพงเราก็อย่างที่เห็นเลยครับสามารถติดเกราะให้กับหุ่นเราเนี่ยได้แบบเต็มที่เลยนะครับซึ่งเรามาดูกันต่อไปครับว่าถ้าเกิดเราแบบติดเกราะกันแบบจัดเต็มแล้วเนี่ยหุ่นของเราจะกลายเป็นในรูปแบบไหนนะครับผมแต่ว่าวันนี้ครับวิดีโอเนี่ยก็จะมีเท่านี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย